โอเคนะคะ
พร้อมนะคะ
แบบได้ทุกคนแบบได้ทุกคน
เป็น
<laughs>
งานครอบครัวค่ะพี่ชม
ไงคะ เป็นไงคะออกงานใน
จ้า
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
รอบ
งานวันนี้ก็เป็น อีเวนต์แบบเปิดนะคะ
ค่ะ
แรกในรอบหลายปีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องคิดว่าน่าจะตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็เริ่มมีบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นอีเวนต์ปิดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ ลืมไปแล้วว่าเป็นยังไงใช่
ใช่ moment วันนี้มันแบบว่าทำให้เราตื่นเต้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็เหมือนแบบภาพเก่าๆมันก็กลับมาอะไรเงี้ย
กลับมา
flash มาเพราะส่วนตัวก็ไม่ค่อยมาอีเวนต์อยู่แล้วไม่ค่อยออกอีเวนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง จะนึกย้อนไปถึงยุคทองอีเวนต์สมัยนั้นอะไรเงี้ยที่แบบมันก็จะมีที่
อ่า
happening กันไม่กี่ที่นะ
ค่ะ
ที่นี่
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภาพเก่าๆกลับมา
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้มาเจอผู้เจอคนเป็นไงคะ
ก็คนเยอะ <laughs> คนเยอะค่ะ
กลัวไหมคะ
ก็กลัวไหมก็ เลยจุดที่กลัวที่สุดไปแล้วค่ะคิดว่าโอเคค่ะต้องไปต่อ
อ่า เอาไปต่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ลูกสาม
ค่ะ ก็กระอักเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ โอเคค่ะ
เข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยแล้ว
เข้าที่เข้าทางไหมแต่ละวันมันก็จะมีอะไรของมันล่ะค่ะเพราะว่าคือจริงๆเกลอ่ะก็ไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ๆก็ยังต้องการเราแล้วก็
อ่า
โตขึ้นแล้วก็เข้าโรงเรียนใหญ่อะไรเงี้ยมันมีเรื่องให้ต้องปรับตัวแบบเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
จากเลี้ยงสองมาเลี้ยงหนึ่งง่ายขึ้นไหมคะพี่
ต้องบอกว่าคือเกลเขาง่ายกว่าอยู่แล้วด้วย เป็น น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงด้วยมั้งก็คือ เขาจะนิ่งกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เขาคลอดแบบ
อ่า
full term หมายถึงว่า38 week กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่สายพี่พาเนื่องจากว่าเขาเป็นแฝดก็36 week กว่าเด็ก36 week กว่าคลอดกับเด็ก38 week เนี่ยเวลาเลี้ยงมันต่างกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะ เขาเรียกอะไรพัฒนาการอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนเด็กเด็ก full term มันจะเลี้ยงง่าย
น้องเกลกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
5 เดือนแล้วค่ะ
ไม่เห็นพี่ชมแบบฉลองทุกเดือนเลย
เออ
ใช่
เป็นแคมเปญอะไรยังไง
ใช่มีแคมเปญ
แอนนี้แอนนี้ทุกเดือนเลย
เออเป็นแคมเปญคือความตั้งใจคืออยาก
ก็เหมือนเขามีแบบ8 เดือน 8 9 เดือน 9อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีทุกวันที่30อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกคนติดแม่ไหมคะแบบพี่สายพี่ฟ้าก็ต้องการแม่
ติดที่สุดตอนนี้คือพี่สายติดมากมาก
คือเขาเป็นแบบกลัวห่วงเราห่างเราไม่ได้เลยไง
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่เราก็ให้เขานะคือคิดว่าตัวเองเป็นแม่ที่ค่อนข้างให้เวลานะเพราะว่า เราก็ครอบครัวมาก่อนลูกมาก่อนงานเราเป็นเรื่องที่2ที่ 3อะไรเงี้ยก็
ไปแล้ว
คือถ้าคิดว่าถ้าคนที่ติดตามก็น่าจะรู้ว่าเรา
อยู่กับลูกตลอด
ค่อนข้างจะ เรื่องงานเราตอนนี้มันเป็นเรื่องรองจากเรื่องลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังโอ้โหแบบมันคงเป็นช่วงนึงมั้งที่แบบว่าต้องการมากๆ
เวลาต้องรับมือทั้งสามคนอยู่พร้อมกันทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงอะคะ
ค่ะ
หนักมากไหมครับพี่ชม
ก็มันก็มีวันที่มีขึ้นมีลง มีวันที่ดี มีวันที่ราบรื่นหรือว่าก็มีวันที่แสนจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ จ้ะ
มันก็อย่างนี้แหละชีวิตแม่
เอาอยู่ไหมคะ
เอาอยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่แต่คำว่าเอาอยู่คืออะไรอ่ะคือโอ้โหราบรื่นมากอะไรเงี้ยชมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
อย่าง
มัน
มีเวลานอนมีเวลานอนไหมครับพักผ่อน
พี่ฝ่าย
ก็ตอนนี้เนื่องจากว่ายังให้นมน้องอยู่อะไรเงี้ยชมก็ ปั๊มรอบสุดท้ายเนี่ย 4 ทุ่มชมก็จะเสร็จประมาณ5 ทุ่ม แล้วก็จะตื่นมาตอนตี 2เพื่อที่จะปั๊มอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เข้านอนประมาณเกือบตี 3แล้วก็ตื่น6 โมงครึ่งมาปั๊มแล้วก็พาพี่ๆไปส่งที่โรงเรียน
ทุกๆวัน
เข้าสู่ลูปนอนน้อยอีกครั้งหนึ่ง
ทุกๆวันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ก็เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการนอนน้อย
อย่างพี่สายพี่พายเองเขามีความเป็นพี่ขนาดไหน
เห็นพี่พาดูช่วยเลี้ยงน้อง
ห่วงน้อง
พี่สายก็ช่วยพี่พาก็ช่วยค่ะก็เขาก็จะแสดงออกแตกต่างกันอะไรเงี้ยพี่พาคือถ้าแบบมีคนเยอะๆมาลุมน้องอะไรเงี้ย
แล้วเป็นกลางเลย
เขาก็จะแสดงความเป็นเจ้าของ เขาจะรู้ว่าแบบ
ไม่ได้
น้องก็ happening เขาก็ต้องแบบ
เออ
อะไรเงี้ยเขาต้องแบบดูแลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ห้ามไม่ให้ถ่ายรูปด้วย
แต่พี่สายเขาจะแบบไม่ได้ออกมาพูดแต่ว่าบางทีเขาจะมาบอกแม่อย่างทีแบบว่าเหมือนมี อย่างเพื่อนเขาอย่างเงี้ยมาที่บ้านแล้วก็มาเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วแบบ น้องดินลูกน้องเอกอ่ะเขาก็อยากมีน้องแล้วก็มาเล่นกับเกลกับอะไรเงี้ยแล้วก็พี่แล้วก็มาอุ้มมาอะไรเงี้ยพี่สายเขาก็แบบเหมือนเขาไม่พูดแต่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอ่ะเขาก็จะเดินมาหาแม่บอกแม่แม่แม่เอาน้องเกลมาเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
แม่อยากให้คนอื่นอุ้มแต่เขาไม่แสดงออกอะไรเงี้ย
ไม่แสดงออก ไม่เหมือนพี่พาที่จะแบบอย่างนี้เลย
อืม ใช่
น้องเกลพัฒนาการยังไงบ้างครับพี่ชมเพราะว่ามี moment น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นตลอด
คือเหมือนตอนนี้โดนตกเยอะมากอ่ะ
ใช่
<laughs> ก็ตอนนี้ก็คว่ำเนาะเริ่มคว่ำแล้วก็เริ่มเห็นอะไรก็อยากกินมองอาหารถ้ายื่นอะไรให้ก็คว้าแล้วก็ใส่ปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อารมณ์ดีอ่ะนางค่อน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนใครคะเหมือนระหว่างพี่สายกับพี่พาเหมือนใครมากกว่ากัน
ข้างจะอารมณ์ดี นิสัยเหรอคะ
หลายๆอย่างเลย
หรือเป็นเอกลักษณ์
ยังไม่ได้เหมือนใครขนาดนั้น
จ้ะ
อาจจะเหมือนแม่
เออ พอได้
<laughs>
ความผมคือแบบ
แต่ผมน่าจะเป็นมาทรงพี่สาย
จ้ะ
คุณพ่อห่วงไหม
ก็ไม่ได้แสดงออกมากไม่ได้แสดงออกมากเพราะว่าคือจริงๆเราว่าพ่อเขาค่อนข้างสบายใจอ่ะเพราะว่า เราเป็นคนรับมือไงเขาก็ปล่อย <laughs>
เออ
แล้วก็แกก็ค่อนข้างจะชิล
ค่ะ
แบบเวลา ลูกดื้อหรือเวลาลูกแบบอะไรเงี้ยก็เป็นเราที่เป็นคนแปลงร่าง ก็คือเราหมดอะไรเงี้ยพอแกมาก็ไม่เป็นไรนะลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็จะเป็นแบบคนดี
ค่ะ เออ ค่ะเออ
อย่างพี่ชมเองปรับเยอะไหมคะเพราะว่าจากลูกชายมาเป็นลูกสาวอะไรเงี้ย
ต้องปรับหมดนะคะ
เออ
มันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะแบบเราก็จะไม่ได้คิดว่า เอ้ยพอเป็นลูกสาวแล้วเราต้องมาเสียงสองเสียงสามใส่เขาหรือว่าเราต้องพูดอีกแบบไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า พอเราเห็น energy เขาอะเราก็จะส่งไปแบบนั้นเองมัน
ก็จะเสียงสองเสียงสามเอง
auto ไปเองแล้วนางก็ชอบมากคนทำเสียง7เสียง8ใส่อะไรเงี้ยนางก็จะชอบแบบยิ้ม
ค่ะ
ตอนนี้
หัวเราะอะไรเงี้ย
แฟชั่นเหรอคะแฟชั่น คนลุ้นชุดแบบว่าในการแต่งตัว
คุณแม่ดูสนุกขึ้นในการแต่งตัวลูกสาวไหม
ก็สนุกขึ้น เพราะว่าของเด็กผู้หญิงมันก็จะมีอะไรให้เล่นกับใช่แล้วคนก็ชอบส่งมาให้
เครื่องหัวแน่นมาก
เออ
ก็ดี
กี่ตู้คะตอนนี้ของน้องเกล
เยอะนี่ขนาดว่าไม่ได้แบบพยายามไม่ซื้อมากนะอะไรเงี้ยแต่ก็แน่นอยู่
<laughs> บรรยากาศในครอบครัวมันเติมเต็มมากขึ้นไหมครับพี่ชมพอแบบน้องๆทั้งสามคนด้วยคุณย่าคุณยายก็น่าจะแบบ happy
ฉันว่ามันก็จะเป็นแบบอีก vibe หนึ่งพอมันมีเด็กผู้หญิงอ่ะ
เออ ค่ะ
เด็กผู้ชายมัน energy มันก็จะอีกแบบพอมีเด็กผู้หญิงเข้ามาก็ ทุกคนก็จะแบบตะมุตะมิตะตัวเล็กตะแบบอะไรอย่างเงี้ยเนอะว่าทุกคนก็จะแบบว่า <laughs> เป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยมันก็ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งดีค่ะ
ค่ะ
มีโฆษณาติดต่อมายังคะน้องเกล
มีบ้างมีบ้างค่ะมี
อ๋อ
แต่ว่า
บ้าง
แต่ว่ารับ
เรา
แต่
หรือยัง
เบรกก่อน
ว่า ก็เห็นเงียบไปนะสงสัย
รับแล้ว
เป็นแพ็คสามเป็นแพ็คสาม
ไม่ใช่ว่าไม่รับนะ
เป็นแพ็คสามหรือกับน้องเกลสองคนคะ
เป็นมีทั้งแบบแพ็ค3ก็มีค่ะแล้วก็มีแบบว่าขอ2คนก็มีแต่เงียบไปนะ
เออเยอะไป
แต่เงียบไป
มาได้อีกมาได้เรื่อยๆ
ยังรออยู่นะ
<laughs> มาได้เรื่อยๆ
คุยรายละเอียดกันใหม่
ยังทำได้อยู่ใช่ไหมคะแบบว่าเด็กๆพี่สายพี่พาอะไรเงี้ย
ก็จริงๆพี่สายวิภาก็5เดือนเนี่ยเท่านี้แหละทำงานค่ะ
ยังรับได้อยู่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แต่เห็นล่าสุดนี้ก็คือแบบว่ามีแบบว่าพี่สายฟ้าเนี่ยแบบ ชกมวยกับคุณพ่อด้วยอย่างนี้ไง
อ๋อ moment นี้คนชอบเยอะเหมือนกัน
มีคนชอบเยอะนะ
ค่ะ
เออ
เขาจริงๆเขาต่อยกันบ่อยค่ะเขาแต่
อ๋อแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
ใช่เขาต่อยกันบ่อยแต่ว่าวันนั้นก็ต่อยกันต่อหน้าเราพอดี
ค่ะ <laughs> ก็เลยถ่ายสักหน่อย
<laughs> ใช่
ก็คือจะเป็นเลี้ยงสายบูไปเลยพี่น็อต
ก็ จริงๆแม่ก็พยายามแบบ หากิจกรรมอะไรเงี้ยให้เด็กผู้ชายปล่อยพลังอะไรเงี้ยก็มีนะจัดตารางมีอะไรให้เขาทำแบบอะไรเงี้ยแต่ว่า คือยังไงอ่ะอยู่กับแม่กับอยู่กับพ่อเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คือความเป็นพ่อความเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า ให้เล่นให้เสี่ยงให้ตกให้ปีนให้แบบอะไรเงี้ยทุกอย่างแต่เป็นเราอะผู้หญิงเราว่าสมองผู้หญิงมันคิดอีกแบบนึงอะมันจะคิดถึง consequence ที่มันจะเกิดว่าอันนี้มันตกได้นะอันนี้มันตายได้นะอันนี้มันแบบอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วย
แต่พ่อจะไม่ค่อย
ใช่แล้วด้วยความที่เหมือนกับว่า เราอยู่กับเขาตลอดอะไรถ้ามันจะแบบเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความวุ่นวายหรือการเจ็บตัวเราจะชอบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนึกออกไหมคือมนุษย์แม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอปล่อยไว้กับพ่อมันก็จะอีกแบบนึง
หลายคนชมเรื่องพี่พาผอมลงทำไงคะ
ค่ะ
มันเป็นความยืดตัวหรือยังไงคะ
ก็น่าจะยืดตัวด้วยยืดตัวด้วยแล้วก็ มีช่วงที่แบบว่า ท้องผูกนิดหน่อย
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยค่ะก็เลยถือโอกาสผอมไปเลย
เออ แต่ยังมีคนเรียกว่าอ้วงอ้วงอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมคะ
เออ
ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยมีแล้วใช
ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
สลั่บกัน
หรอก
ใช่สลับกัน
ตัวคือตัวเขาผอมแบบยังเห็นได้ชัดเลยไหม
แล้วก็สูงขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนพี่สายก็แบบ
ดูมีน้ำมีนวล
อยู่ๆก็อร่อยทุกอย่าง
สลับกัน
งงเหมือนกัน
เออ
เออ
ค่ะ
เออกลายเป็นตอนนี้ก็คือไซส์เท่ากันแล้วเลย
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักพี่สายนำกว่านิดหน่อยแล้วก็พี่พาเขาก็จะสูงกว่าประมาณ
อ๋อ
4-5 เซนได้
สี่เซน
พี่ชมในฐานะที่เป็นคุณแม่ช่วงนี้มันจะมีดราม่าเรื่องเปิดหน้าปิดหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่ชม
อืม
คิดเห็นยังไงกับตรงนี้บ้างในฐานะคุณแม่
อันนี้คิดว่าแล้วแต่บ้านเลย
เออ
บ้านใครบ้านมันสะดวกแบบไหนก็ตามนั้นเลยจ้า
อย่างพี่ชมเองก่อนหน้านี้เคยมี
มี moment มาว่าเออเรายังไม่เปิด
แวบไหมครับว่าแบบว่าอยากจะปิดอะไรเงี้ย
จริงๆตั้งแต่ก่อนสายฟ้าพายุจะเกิดเนี่ยก็คือมีก็คุยกับพ่อเหมือนกันว่าเอ้ยพี่เราเอายังไงเรื่องนี้ดีอะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นประเด็นที่ไม่มีใครพูดถึงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า เราคิดดูแล้วในสำหรับบ้านเรานะเราไม่พาดพิงใครนะคะ สำหรับของบ้านเราเนี่ยเรารู้สึกว่า มันคงจะเป็นไปได้ยากมาก
อืม
ที่สมมติว่าชมกัน เราตกลงกันกับพ่อเราตกลงกับพี่เลี้ยงในบ้าน แล้วเราห้ามคุณยายได้ไหมห้ามคุณย่าได้หรือเปล่าห้ามญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นอะไรเงี้ยเราถามว่าเราต้อง
อืม
brief กันกี่ครั้งอะนึกออกไหมเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบ
อืม
มันตรงนี้เราไม่น่าจะเอาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเลี่ยงได้นะก็เลยคิดว่า ให้ทุกคนเห็นโดยผ่านการคัดกรองของเรา
ดีกว่า
ดีกว่าที่เขาไปเจอแบบแอบถ่ายหรือว่าไปแบบอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยยังเป็นภาพที่เราแอปพูฟแล้วก็จากเราอะไรเงี้ย
จากเรา
ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละครอบครัวดีกว่าเนาะ
ใช่ก็แล้วแต่ใครจะ manage ยังไง
อืม ถ้าถามถึง
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมาเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยในจังหวะที่ถ้าเราไม่ได้จากที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยมีกฎเกณฑ์ยังไงไหม
อ๋อถ้าโรงเรียนไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่า โรงเรียนสมัยนี้เขา คือเราไปเราแค่เราจะถ่ายรูปลูกเราอะติดลูกคนอื่นยังไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนก็มี privacy มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในรั้วโรงเรียนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นห่วงอยู่แล้วแต่ว่า เวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็มันก็อย่างที่ชมบอกว่าต่อให้ชมพยายามปิดแทบตายแต่ว่าถ้าไปไหนมาไหนเราห้ามคน
เข้าไปไม่ได้
ไม่ได้อะเราห้ามเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีบางทีที่แบบเหมือนจังหวะว่าน้องแบบกำลังก็เด็กอะเนาะบางทีเขาแบบไม่น่ารักจริงๆอะไรเงี้ยกำลังแบบงอแงกระทืบเท้าตึ้งๆๆๆอะไรเงี้ยแล้วคนมาถ่ายเงี้ยชมก็จะเดินไปขอว่า
อย่า
อันเนี้ยแบบขอลบได้ไหมเพราะว่าแบบน้องก็คือเด็กอะเนาะแต่ว่าแบบไม่อยากให้ภาพเขาแบบเนี้ยออกไปอะไรเงี้ยก็เป็นเคสๆไปอะไรเงี้ย
ไป มีเจอต้องไปขอบ่อยไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะไม่ค่อยมีเพราะว่า ถ้าเขาเริ่มแปลงร่างแม่จะแปลงเป็นตัวที่ใหญ่กว่า
ก่อน แม่จะแปลงก่อน
แม่จะแปลงก่อนแม่จะเป็นตัวที่ใหญ่มากๆ
ค่ะ ค่ะค่ะโอเคขอ
ถามถึงเพื่อนพี่ไอซ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะได้คุยหรือยัง
ขอถึงพี่ไอซ์หน่อย ได้ congrats
ก็ยังไม่ได้
ได้ congrats ไปบ้างไหม
เจอเลยนะคะยังไม่ได้เจอนางเลยอะค่ะ
แต่ว่ามี congrats ผ่านเพจข้อความ message อะไรแบบนั้น
ก็มีนางก็เท็กซ์มาบ้างแล้วก็อะไรเงี้ยส่วนมากก็เป็นเรื่องคนท้องอะไรเงี้ย
แต่มาปรึกษาอะไรไหมคะ เออแล้วถามเรื่องคนท้องเยอะไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ให้ข้อมูลเรื่องคนท้องอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ของเรา
คือจริงๆอ่ะชมรู้ว่า แม่ใหม่อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ overwhelm อะเนาะไปด้วยข้อมูลแล้วก็ คนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นว่าสงสัยอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะแชร์ให้เท่าที่เราแชร์ได้แต่ไม่ได้อยากแบบ
ใส่ใช่
ใส่เขาแบบเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีฟังเยอะมันก็แบบ บ้า
จากประสบการณ์ของเราซะมากกว่าว่าเราเคยเจออะไรมา
ใช่ใช่แล้วก็เราก็จะเรื่องแบบนี้คือถ้าไม่มาถามอ่ะเราก็จะไม่แจ่นไปบอกเขาเพราะว่า ทุกคนมันก็มีเว ของเราบางทีใครมาบอกเรามากๆว่าทำไมไม่เลี้ยงแบบนี้ทำไมอย่าทำอย่างนี้นะเรายังแบบว่ากอกตาเลยใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ใจเขาใจเราก็ถ้าแบบแต่เอาเป็นว่าโทรมาปรึกษาได้ถามได้ถ้าถามอะไรเราก็จะให้แต่ว่าแบบว่าคงไม่ได้ไปแบบแกต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้น
<laughs> ค่ะ อ่า
เขามีเอาคุณผู้ชายมาแนะนำให้เพื่อนพี่ชมไหมคะ
ยังเลยค่ะยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย
ไม่มาเลย
อย่างพี่ชมเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมฮะกับเรื่องพี่ไอซ์อะไรเงี้ย
เออ
ตอนเราทราบข่าว
เซอร์ไพรส์ยังไงหมายถึงยังไง
เซอร์ไพรส์ว่าอ๋อแบบพี่ไอซ์ตั้งใจที่จะแบบ
รู้พร้อมกันรู้พร้อมกันกับทุกคนไหม
อยากมีลูกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาเคยมาเล่า
เขาบอกก่อนไหมคะ
จริงๆก็มันก็ด้วยอายุอานามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันก็ไม่ได้แบบ
คือเขาพร้อมแล้ว
คือเขาก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่า เนาะพศนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็คือถ้าเขาจัดการชีวิตเขาได้เขาตัดสินใจอะไรเงี้ยมันก็ เอาเป็นว่าเราก็อยู่ในส่วนของเพื่อน
เตรียมรับขวัญเลยไหมฮะหลานคนนี้
ก็ รออยู่
รออยู่
ค่ะ
อ่า
เตรียมส่งทอดสิ่งของ ของพี่ๆไปบ้างไหมคะ
<laughs> คิดว่า อย่างเขาว่าเขา คงได้เยอะแหละเขาคงใช่เขาคงได้เยอะแหละแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกก็คือ
เขาได้เตรียม
ถ้าอยากรู้อะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราแชร์ได้เราแชร์ได้ปรึกษาได้
ส่วนงานพี่ชมก็ช่วงนี้ก็เลี้ยงน้องก่อนเนาะยัง
comeback งานอะไรไหมคะ
จะมี comeback อะไรไหมคะพี่ชม
ซุปตา2550
โหฉากเดียวอย่าเรียกว่า
เออ
comeback
<laughs>
ฉากเดียวจ้า
มีน้องเข้าไปเล่นด้วยไง
อ๋อ
น่าเล่นเด็กมีเด็ก3คนเลยนะ
อ่า
เป็นการเดบิวต์
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะแบบ
ก็ เดี๋ยวมีหนังค่ะปลายปีมีหนังค่ะ
ถ่ายไปแล้ว
ยังค่ะ
เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวได้คงได้อัปเดตแหละสักพักหนึ่งเขายังไม่รู้ว่าเขาให้พูดแค่ไหน
เตรียม ทำไมถึงตัดสินใจรับเพราะว่าพี่ชมน่าจะแบบทุ่มเวลาให้กับงานมากกว่าให้กับน้อง
ก็คือหนึ่งคือเวลามันได้คือมันไม่ได้ใช้คิวเยอะอย่างเงี้ยแล้วมันก็พอที่จะเราก็คิดว่าเอ้ยแบบเราลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเราคิดว่า อะด้วยบทที่ก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยเวลาที่เราต้อง
ขยับค่ะ
invest ให้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าละครก็คือคงไม่ไหวอืม
ยาว อันนี้ต้องปรึกษากันยาวเยอะแบบปรึกษากันหลายๆคนเลยไหมคะว่าด้วยแบบอาจจะเรื่องเวลาอะไรเวลาจะรับงานทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปรึกษาตัวเองเนี่ยแหละเราก็จะรู้ดีที่สุดแหละเนาะว่าแบบ
ทำได้แค่ไหน
ว่าเออมันประมาณไหนเราจะพร้อมเมื่อไหร่
หนังไทยใช่ไหมพี่ชม
หนังไทยหนังไทยหนังไทย
หนังไทย <laughs> เออ
จะโกอินเตอร์
ฉันอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
<laughs> โอเคพี่ชม
แต่ละครก็คือยัง
เออ อะไร
ยาวๆละคร
ละครก็เบรก
นะคะ
ก็คือยาว
ยาวๆก่อน
ละครคงยัง
ๆรับเชิญเป็นแจมแจมไป
ใช่
โอเค ขอบคุณครับพี่ชมขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อะไร